สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจทุกทุกท่านนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานนะครับ วันนี้เราจะมี เทคนิคนะครับในการทำงาน ในส่วนของการออกแบบโลหะแผ่นบาง นะครับมาฝากกัน ซึ่งถ้าเราพูดถึงการทำงานนะครับในตัว SolidWorks ในส่วนของตัว Sheet Metal เนี่ย นะครับก็ จะมีนะครับคำสั่งที่ น่าจะช่วยให้เราสามารถทำการออกแบบชิ้นงาน Sheet Metal นะครับได้หลากหลายแล้วก็ รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งส่วนสำคัญนะครับซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการออกแบบตัว Sheet Metal ก็คือในส่วนของตัว Bend Allowance นะครับก็คือ อ่าเป็นค่าที่ กำหนดความยาวยืดนะครับบริเวณมุมพับของตัวชิ้นงาน Sheet Metal นั่นเอง นะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงงาน Sheet Metal นะครับก็ ทุกท่านอาจจะ เคยเจอปัญหานะครับหลายๆรูปแบบนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมลอง list ปัญหานะครับมาให้ดูก่อนนะครับว่า ส่วนมากนะครับ คนที่เคยเจอปัญหาเนี่ยนะครับมักจะเจอปัญหาอะไรบ้าง นะครับปัญหาแรกนะครับ พับงาน ไม่ได้ขนาดตามที่ออกแบบเอาไว้ นะครับแน่นอนเราออกแบบในตัว SolidWorks นะครับ กว้างยาวมีการระบุไว้ชัดเจนนะครับแต่ทำไมเวลาเราพับ ชิ้นงานที่หน้างานแล้วนะครับมัน ไม่ได้ตามขนาดที่เราออกแบบ วัสดุตัวเดียวกันบางครั้งพับได้ตรงตามแบบบางครั้งไม่ได้ เอ เกิดขึ้นเพราะอะไร ปัญหาตัวที่สามค่ายืดของวัสดุเป็นเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ก็เป็นปัญหาหลักๆนะครับที่ บางท่านนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าเราควรจะใส่ค่าอะไรดี ค่า K factor คืออะไรมีวิธีการหายังไง นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ค่า Bend Allowance นะครับที่เราจะต้องกำหนด ให้กับตัวโปรแกรม วัสดุต่างชนิดกันมีความยาวยืดเท่ากัน หรือไม่ ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ก่อให้เกิด ปัญหาหลัก นะครับปัญหาใหญ่ๆที่เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าตัว Sheet Metal เนี่ย มันสามารถออกแบบแล้วก็สามารถผลิตชิ้นงานขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า นะครับในส่วนของงาน นะครับปัญหาหลักที่ ที่เกิดคำถามขึ้นมานะครับก็คือชิ้นงาน นะครับพับมาแล้วนะครับไม่ได้ขนาด สาเหตุหลักๆเลยนะครับก็คือ มีผลโดยตรงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของค่า Bend Allowance นะครับก็คือความยาวยืดนะครับบริเวณมุมพับนั่นเอง ความยาวยืดตรงไหนบ้างนะครับมีผลยังไงนะครับความยาวยืดก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือความยาวยืดนะครับค่า Bend Allowance ที่ เราดีไซน์บนตัวโปรแกรม กับ ค่า Bend Allowance ที่ ช่าง หน้าเครื่องนะครับพับงานจริงๆนะครับวัสดุ นะครับที่ใช้มาพับเนี่ยมันเป็นยังไงครับค่า Bend Allowance มันไม่เท่ากัน แน่นอนนะครับ ค่า Bend Allowance ที่เราใช้สมมติเราใช้ในตัวโปรแกรม เราบอกว่าให้มันยืด ห้า มิล แต่ในงานจริงๆแล้ว มันยืดไปสัก แปด มิล นะครับ มันก็จะส่งผลทำให้ชิ้นงานนะครับที่เราทำการพับแน่นอนครับ ไม่ตรงตามแบบแน่นอนนะครับ เพราะว่าพารามิเตอร์สองส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปหาวิธีนะครับการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าค่า Bend Allowance หรือค่าความยาวยืดนะครับที่ตัวโปรแกรม SolidWorks ใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง หลักๆนะครับตัวแรกเราน่าจะคุ้นเคยนะครับก็คือค่า K factor ตัวที่สองนะครับค่า Bend Allowance นะครับตัวย่อก็จะเป็น บี เอ ตัวที่สามค่า Bend Deduction ตัวย่อก็จะเป็น บี ดี นะครับซึ่งสามตัวตัวนี้นะครับคำจำกัดความของมันก็คือเป็นค่าความยืดของการพับนั่นเองนะครับถามว่าเราจะใช้ค่าไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ค่าตัวไหนก็ได้นะครับซึ่งใช้แล้วนะครับมันจะต้องเป็นค่าที่ทำให้ชิ้นงานนะครับที่เราพับขึ้นมาจริงนะครับมีผลลัพธ์ตรงตามที่เราออกแบบในตัวโปรแกรมครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับที่มาที่ไปของค่า Bend Allowance ตัวแรกนะครับผมขมวดรวมค่า K factor กับค่า Bend Allowance เข้ามาด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากสูตรแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่อยู่ในสูตรเดียวกันนะครับซึ่งค่า บี เอ นะครับค่า บี เอ ค่า Bend Allowance มันจะเท่ากับ A คูณด้วย พายส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับในวงเล็บ R บวก เค ที นะครับ Bend Allowance บี เอ นะครับก็จะเท่ากับค่า Bend Allowance A ก็จะเป็นองศาในการพับ R ก็จะเป็น Inside Bend Radius นะครับ R ในนะครับของการพับ K นะครับก็จะเป็นค่า K factor T ก็จะเป็นความหนาของ material นะครับค่า บี เอ นะครับก็คือความยาวที่เหล็กมันยืดออกไปนั่นเองนะครับซึ่งในการคำนวณนะครับโปรแกรมก็จะคำนวณหาความยาวนะความยาวของเส้นขอบนะครับเส้นประสีฟ้าๆเนี่ยนะครับเป็นความยาวยืดนะครับซึ่งค่า Bend Allowance นะครับถ้าเราเลือกกำหนดค่าเป็นค่า Bend Allowance เนี่ยนะครับค่าความยาวยืดนะครับมันจะเท่ากับค่า A นะครับบวกด้วยค่า B แล้วก็บวกด้วยค่าความยาวยืดตรงนี้นะครับก็คือค่า Bend Allowance นะครับ A บวก B บวกค่า bend allowance ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นค่า flat flatten length ขึ้นมานะครับ แล้วมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงกับตัวค่า K นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปที่ตัว SolidWorks ค่า bend allowance ก็จะมีในส่วนของตัวค่า K นะครับ ค่า K factor นะครับ ให้เราทำการกำหนดค่าความยาวยืดเช่นเดียวกัน ค่า K นะครับ ก็จะเป็นเหมือนค่าคงที่นะครับ ที่กำหนดตำแหน่งของเส้นนะครับ เส้นประตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นที่คำนวณค่าความยาวยืดนั่นเองนะครับ ซึ่งค่า K ในตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับ จะมีค่าอยู่ จะมีค่าจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่ง นะครับ มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ สังเกตดูว่าถ้าเราทำการกำหนดค่า K ศูนย์ นะครับ แสดงว่าขอบที่เส้นประตัวนี้จะเอาไปคำนวณก็คือจะเป็นขอบนี้พอดีนะครับ ค่า K เท่ากับ หนึ่ง ก็จะเป็นขอบด้านนอกพอดีนะครับ สมมติเรากำหนดค่า K เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็แสดงว่าระยะที่มัน offset จากขอบด้านในนะครับ มาถึงตัวนี้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็คือระยะ offset นะครับ มันจะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ครึ่งหนึ่งของความหนาของตัวชิ้นงานนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ค่าไหนในการกำหนดค่าความยาวยืดนะครับ ในตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับ ถ้าใช้ค่า Bend Allowance ก็จะเป็นเส้นนี้เลยนะครับ ถึงแม้เราจะใช้ค่า K นะครับ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่โปรแกรมจะเอาไปคำนวณก็คือ โปรแกรมก็จะเอาค่าความยาวตรงนี้นะครับ ไปคำนวณหาความยาว flatten อยู่ดีอ่ะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ ในส่วนของตัวค่า K กับค่า Bend Allowance ค่าความยาวยืดตัวต่อไปนะก็จะเป็นค่า Bend Reduction นะครับ Bend Reduction ก็สูตรก็คือจะเท่ากับ สอง คูณด้วย outside setback ลบด้วยค่า บี เอ นะครับตำแหน่งที่ยืดตรงนี้นะครับ มันจะเท่ากับค่า setback นะครับ สอง ค่า setback นะครับ แล้วก็ลบด้วยค่า บี เอ นะครับ สังเกตดูว่าสูตรทั้งสองตัวนะครับ มันเกี่ยวข้อง ตัวที่มันเกี่ยวข้องก็คือค่า บี เอ นะครับ ค่าความยาวยืดนั่นเอง ถ้าเราทำการกำหนดค่าความยาวยืดนะครับ ด้วยค่า bend reduction นะครับ ความยาว flatten มันจะเท่ากับ A นะครับ จะเป็นการวัดขนาด outside นะครับ ทั้งสองทิศทางนะครับ ค่า A ค่า B นะฮะ ค่า A ค่า B บวกกันนะครับ แล้วก็ลบด้วยค่า บี ดี นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าค่า bend reduction นะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องนะครับ สมการที่เอามาคำนวณความยาว flatten นะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับค่า R นะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับค่า R นะครับ ซึ่งให้เราลองนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาก็คือนะครับ กว้างกับสูงนะครับ ห้าสิบ นะครับ กว้างกับสูง ห้าสิบ รัศมีด้านในนะครับ สาม เริ่มต้นนะครับ เราทำการกำหนดค่านะครับ bend direction นะครับ เท่ากับ ห้า นะครับ ดังนั้นความยาว flatten นะครับ มันจะต้องเท่ากับ ห้าสิบ บวก สิบ ลบด้วย ห้า นะความยาว flatten ก็จะเท่ากับ เก้าสิบห้า นะครับ เราลองดูนะครับ เช็ค ให้เราลองทำการเปลี่ยนรัศมี เปลี่ยนรัศมีของการพับนะครับ จาก สาม เป็น ห้า นะครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราใช้ค่า bend direction รัศมีในการพับตัวนี้นะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับค่าความยาว flatten make sure ให้เราทำการ flatten แล้วก็วัดขนาดดูอีกที เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าความยาว flatten นะครับ เมื่อเรามีการเปลี่ยนค่า R นะครับ เปลี่ยนไปเป็นค่าต่างๆเนี่ย มันไม่ส่งผลกับค่าความยาวยืดนะครับ ไม่ส่งผลกับความยาวยืดนะครับ ตามสมการเลยเมื่อเราทราบที่มานะครับของอค่าความยาวยืดนะครับ ในแต่ละรูปแบบแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีการหานะครับ วิธีการหาก็คือเพื่อที่จะทำให้ค่าที่เราออกแบบในตัวคอมพิวเตอร์กับค่าที่ผลิตงานจริงนะครับ มันเท่ากันนะครับ เมื่อค่าทั้งสองมันเท่ากันนะครับ แน่นอนชิ้นงานที่เราผลิตออกมานะครับ มันก็ต้องได้ขนาดตรงตามแบบนะครับ ซึ่งการหาส่วนมากนะครับ ผมจะใช้การกำหนดค่าความยาวยืดด้วยค่า bend reduction นะครับ เพราะว่าค่า bend reduction น่ะอย่างที่บอกไปว่ามันไม่นะครับ มันไม่เอาค่ารัศมีด้านในมาคิดนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำการตัดตัวแปรออกไปได้หนึ่งตัวนะครับทำให้เราหาความยืดได้ง่ายขึ้นนะครับ ในกระบวนการหาค่านะครับ ผมก็จะทำการออกแบบในตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ทำการสร้างชิ้นงานลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ กว้างแล้วก็สูง ห้าสิบ ความหนานะครับ ซึ่งผมจะทำการสมมุติค่าค่า bend direction ขึ้นมาก่อนเท่ากับ ห้า ผมก็จะได้ค่าความยาวยืดนะครับ เวลาทำการกำหนดค่า bend direction นะครับ พยายามที่จะ เป็นตัวเลขที่มันลงตัวนะครับ เพื่อที่จะให้ช่างหน้างานเขาสามารถทำการเตรียม material ได้ นะครับได้ง่ายขึ้น นะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ ผมกำหนดค่า bend direction เท่ากับ ห้า นะครับ ความยาว flatten ที่มัน flatten ออกมานะก็จะต้องเท่ากับ เก้าสิบห้า นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นระยะที่ตัวมีดนะครับทูทูลกดลงมานะครับอยู่ที่ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาแบบตัวนี้แหละครับ ไปให้ช่างหน้างาน ตัดเหล็กมาความยาว เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็กดลงไปที่ระยะนะครับ จากอ้างอิงจากขอบซ้ายนะครับ ที่ระยะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า เสร็จแล้วก็ให้ช่างทำการวัดขนาดชิ้นงานที่ พับเสร็จเรียบร้อย นะครับ ซึ่งในสถานการณ์จริงเนี่ยนะครับ มันอาจจะ ยาวขึ้นหรือว่ามันอาจจะสั้นลงก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับค่าตั้งต้นที่เราสมมติขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวค่า bend direction ตัวนี้ อย่างในตัวอย่างนี้ผมสมมติว่า เหล็กมันยืดขึ้นจากค่าเดิมนะครับ จากที่เราต้องการแค่ ห้าสิบ นะครับ งานจริงมันวัดได้ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ มันยืดทั้งสองข้างนะครับ แสดงว่า กว้างแล้วก็สูงนะครับ มันก็ต้องยืดเท่ากัน อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เท่ากัน นะครับ ยืดออกไปเกินฝั่งละ หนึ่งจุดห้า นะครับ ดังนั้นเนี่ย ค่าความยาวยืดที่เราจะต้องเอามาคำนวณใหม่ นะก็คือค่าที่มันเกินนะครับ เท่ากับ สาม เนี่ย เราก็เอาค่า สาม ตัวนี้นะครับ มาบวกเข้าไปที่ค่า bend direction นะครับ ค่า bend direction นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ แปด นะครับ ก็จะทำให้ งานที่เราจะต้องเตรียม เพื่อที่จะพับชิ้นงานนะครับ ให้ได้ความกว้าง ห้าสิบ สูง ห้าสิบ ของ material ตัวนี้ ความหนาเท่านี้เนี่ย นะครับ เราจะต้องตัดเหล็กความยาวเพียง เก้าสิบสอง เซนติเมตร นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้ก็จะคือคอนเซปต์นะครับในการหาค่า นะครับ ซึ่งแนะนำให้เริ่มต้นจากค่า bend direction ก่อน นะครับ ส่วน คำถามต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการหา ถ้าเรามีค่า bend direction อยู่แล้ว เราต้องการหาค่าตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า bend allowance หรือค่า K factor นะครับ แน่นอนสูตรทั้งสองตัวนี้นะครับ มันมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถจะทำการเอาค่า bend direction นะครับ ตั้งต้น นะครับ ก็จะได้ค่า bend allowance นะครับ เมื่อได้ bend allowance เสร็จแล้วก็เอามาแทนที่ สูตรด้านบนตัวนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะหาค่า K factor ได้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ ค่า bend allowance ที่ใช้ในการออกแบบบนตัวคอมพิวเตอร์กับหน้างานของเรานะครับ material ของเรานะครับ ตรงกันนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะพับงานขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับ ได้ค่าที่ตรงกัน ต่อไปอีกนะครับเอฟเฟกของตัว Bend Allowance นะครับค่า Bend Allowance นะครับ มันจะมันจะมีค่าที่แตกต่างกันออกไปตามอะไรบ้าง นะครับแน่นอนนะครับ material นะครับ material ที่ต่างกันนะครับ การยืดก็จะไม่เท่ากันนะครับมันจะต้องมีค่า Bend Allowance ที่แตกต่างกันออกไปนะครับความหนาของตัวชิ้นงาน นะครับองศาในการพับ รัศมีในการพับ นะครับรวมหรือรวมไปถึง ชุดใบมีดนะครับหรือว่าตัวร่อง V ที่ใช้ในการพับเอง นะครับ ปัจจัยหลายๆแบบหลายๆอย่างตัวนี้นะครับมีผลต่อ ค่า Bend Allowance ที่เราจะใช้ในการพับชิ้นงานทั้งนั้น นะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราจะต้องทำนะครับเพื่อที่จะสเปคลงไปกับ ชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งนะครับ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้อง ทำการ หาค่า นะครับ แล้วก็ต้องทำการแยกวัสดุนะครับอย่างในตัวอย่างนี้ อาจจะมีการพับเหล็ก นะครับที่ control ค่า โดยค่า bend deduction นะครับ material ก็จะเป็น เอส พี เอช ซี นะครับเป็นเหล็กดำนะครับในตารางผมก็จะมีนะครับร่อง V ที่อยู่ในตัว shop ของผมนะครับมีร่อง V อะไรบ้าง นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นความหนา นะครับที่พับกับร่อง V แต่ละตัว ตัวนี้ก็จะเป็นค่า bend deduction นะครับก็จะมีค่าแตกต่างกันไปนะครับตามความหนาตามร่อง V นะครับเสร็จแล้วก็จะมีองศาที่ใช้ในการพับนะครับก็ เราต้องทำข้อมูลแบบนี้นะครับเอาไว้แล้วครับเวลาใช้งานก็มาเลือกใช้ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ วัสดุที่เป็น เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ นะครับก็จะเป็นสแตนเลส ก็ control ด้วยค่า bend deduction เหมือนกัน นะครับมี detail ในส่วนของตัวร่อง V ความหนา bend deduction แล้วก็องศาในการพับ หรือบางองค์กร อาจจะทำการ กำหนดค่าความยาวยืดผ่านค่า bend allowance นะครับในส่วนของค่า bend allowance ก็จะแยกเป็น ชนิดเหมือนกันนะครับ material องศาในการพับนะครับค่า bend allowance ก็แยกเป็นความหนา นะครับความหนาของเหล็ก แล้วก็ความหนาของร่อง V อ่ะแล้วก็ชนิดของร่อง V นะครับแล้วก็จะมีค่า bend allowance ในแต่ละ นะครับในแต่ละชนิดให้เราเลือกใช้งาน นะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับในกรณีที่ เรามีค่านะครับค่าคงที่ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีการสั่ง mat เข้ามานะครับคนละล็อต นะครับบางที mat อาจจะมาไม่เต็มก็ได้หนึ่งมิลอาจจะมาสัก ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า อย่างเงี้ย นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในการทำงานจริงเนี่ย ทุกๆวัสดุนะครับ ทุกๆล็อตที่เราสั่งวัสดุเข้ามานะครับ หรือว่าทุกๆรูปแบบของการพับนะครับ ทุกๆชิ้นงานนะครับ เราควรต้องมีการ test นะครับ test การพับก่อนนะครับ มันอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามานะครับ เข้ามามีผลทำให้ชิ้นงานของเรานะครับ ไม่ได้ตามขนาดนะครับ ซึ่งรูปแบบการทำโดยทั่วไปนะครับ ก็ลูกค้าก็จะทำการเอาเหล็กที่จะใช้นะครับ มาพับดูก่อนนะครับ โดยการใช้ค่าตามที่เราระบุไว้ตัวนี้แหละครับนะครับ ถ้าได้ก็ก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตาม step ที่เราได้ทำการลองทำก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อได้ค่าเสร็จแล้วนะครับ ถึงจะต้องถึงถึง process ในการที่จะพับชิ้นงานจริงนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการหาค่า bend allowance นะครับ เพื่อที่ให้การออกแบบในส่วนของตัว sheet metal นะครับ มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น